วันนี้พวกเราจะพาทุกคนมาเล่นเกมที่จะต้องใช้ความสามัคคีกันบ้างดีกว่า
แต่ก่อนที่จะไปเล่นเพกมีอะไรจะถามอ่ะ
มีอะไรจะถามก็ว่ามาแหละ
ตอนนี้เราเป็นอะไรเหรอ
อ๋อตอนนี้เหรอ
ใช่แล้ว
ตอนนี้เราเป็นยีราฟ
เราเป็นยีราฟได้ไงยีราฟที่ไหนมี3หัว
ฮะใช่จริงด้วยทำไมยีราฟในเกมนี้เขาถึงมี3หัวนะพวกเรา
อันนี้เราก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
เดี๋ยวก่อนพี่ฝนรู้แล้ว
แล้วทำไงต่อเนี่ยพี่ฝน
พี่ฝนรู้แล้วว่าเกมนี้เขาหมายความว่าอะไรเราจะต้องมีความสามัคคีที่จะต้องพาคุณยีราฟเนี่ยไปยังจุดมุ่งหมายให้ได้เหรอ
สามัคคีมากเลยดูตัวดิ
เดี๋ยวก่อนเขาจะหกล้มใช่หรือเปล่า
แล้วเราจะไปที่ไหนกันล่ะเนี่ย
เดี๋ยวมีเพื่อนมาเพิ่ม
มีเพื่อนมาเพิ่มแล้วเพื่อนจะไปไหนอะพี่ฝน
เดี๋ยวก่อนเพื่อนอยู่ไหนพี่ฝนหาไม่เจอ
เอาเพื่อนไปกันคนละทางแล้วตอนนี้
แย่แล้วทำไงดีดูเหมือนว่าตอนนี้พวกเราความสามัคคีจะหายไป
เดี๋ยวก่อนนะเพื่อนเขาจะไปตรงประตูทำไมเนี่ย
เดี๋ยวก่อนประตูติด
เอาประตูก็ติดนะดิกลับมา
เดี๋ยวก่อนทำไงดีดูท่าทางเราจะเล่นเกมนี้ค่อนข้างลำบาก
แล้วเราต้องเล่นยังไงอ่ะ
เราต้องมีความสามัคคี
รู้แล้วว่าเป็นความสามัคคีสามัคคีแบบไหนถึงไปได้หรือไปสามหัวแบบนี้หรอ
เราจะต้องมีความสามัคคีที่จะต้องทำให้ตัวยีราฟของเราเนี่ยนะยืนให้ได้แหละ
ทางนี้เลยปุ๊กปิ๊กแล้วครับ
ปุ๊กปิ๊กนายจะไปไหนของนาย
ตามฉันมานี่เลย
เดี๋ยวก่อนอันนี้แม่น้ำไม่ใช่เหรอ
อ๋อลงมากินน้ำแป๊บหนึ่ง
เดี๋ยวอันนี้พี่ฝนรู้แล้วยีราฟส่วนใหญ่นี่เขาจะอยู่ในไหนนะ
ทุ่งสวรรค์หน้า
แอฟริกา
ก็ใช่แหละเขาเรียกว่าทุ่งสวรรค์หน้า
เอาที่นี่คือแอฟริกาแน่นอนเลยอะ
เฮ้อเดี๋ยวก่อนเพื่อนไปทางนู้นทำไมเนี่ย
เหมือนเพื่อนกำลังจะมีอะไรบางอย่างจะบอกพวกเรา
ฉันว่าเราไม่น่าจะไปถึงที่อื่นนั่นแหละ
ทำไงดีนะ
แล้วทำไมเขาถึงคนเดียวดึงเรา3คนได้
ดูเหมือนว่าเขาจะแข็งแกร่งงั้นเอาอย่างนี้พี่ฝนตัดสินใจแล้ว
ตัดสินใจว่า
เดี๋ยวถามเพื่อนก่อนเพื่อนจะไปไหน
เพื่อนจะไปไหนอ่ะ
คือว่าฉันอยากจะขึ้นไปยืนบนยอดเขาที่อยู่ตรงนั้นนะพวกนายไปกับฉันหรือเปล่า
งั้นก็ไปพร้อมกันเลยแล้วกัน4คนจบ
เดี๋ยว ไปทางไหนเดี๋ยวตามเพื่อนไปเพื่อนมาทางนี้ทางนี้
เพื่อนไปทางไหนพี่ฝน
นี่ไงเพื่อนมาขึ้นทางภูเขาอันนี้
อ๋อต้องอ้อมขึ้นไปด้วยเหรอเนี่ย
ใช่ต้องอ้อมขึ้นไปดูท่าทางตรงนี้น่าจะเป็นทางขึ้นเขา
ถ้าเราขึ้นไม่พร้อมกันเราต้องหล่นแน่นอนเลยนะเนี่ย
ใช่เราจะต้องหล่นแน่นอนเพราะฉะนั้นตามเพื่อนไปดีกว่า
แล้วฉันจะตามไปยังไงล่ะเพื่อนดึงไปกันคนละทางเนี่ย
เดี๋ยวใจเย็นๆปุ๊กปิ๊กนี่ฉันมองเห็นตัวเราเนี่ยนะเดินได้แล้ว
เดินได้ด้วยเหรอพี่ฝน
นี่ไงถ้าเรามีความสามัคคีกันนะเราจะทำให้ยีราฟเนี่ยนะเดินได้
ฉันว่าข้างหน้าน่ะมีร่วงแน่นอน
นี่คือสะพานเหรอ
โอ้สะพานลอดไปได้ไงเนี่ย
เดี๋ยวก่อนรอด้วย
รอฉันด้วยดิ
นี่ไงฉันอยู่นี่ปุ๊กปิ๊กมาทางนี้อย่าเพิ่งเดี๋ยวหล่นใครหล่นไป
พี่เอกหล่นดึงไปเลย
เดี๋ยวก่อนใจเย็นๆโอ้โหเส้นทางข้างหน้ายังอีกยาวไกลเพื่อนใจเย็นก่อน
เราต้องตีโค้งมาดีๆก่อนนะพี่ฝนนะ
ตีโค้งมาตรงเนี้ยเหรอ
ใช่แล้ว
พวกนายรีบเดินเร็วๆเข้าเดี๋ยวจะตกภูเขาไปนะ
แล้วตรงนี้จะไปยังไงกันนะ
นี่ไงมาแล้วเดี๋ยวก่อน มีสะพาน
ไปยังไงได้เนี่ย
เดี๋ยวโอ้โหสะพานไม้ซะด้วย
นี่ท่านกลับขึ้นมาใหม่แล้วเห็นเปล่า
หล่น
ไปไม่ได้อ่ะ
เร็วมาทางนี้เร็วต้องคอยดึงไปเดี๋ยวหล่นลงไปข้างล่างนะ
เอาแล้วทำไมปุ๊กปิ๊กไปทางนู้นน่ะ
นี่ไง เรามาถึงแล้ว
ช่วยฉันด้วย
ในที่สุดเราก็มาถึงยอดเขาที่ไหนนะ
ยอดเขาอะไรไม่รู้แต่ว่าอ้าวขึ้นมาได้ครบแล้วนี่
ใช่ขึ้นมาได้ครบแล้วนี่คือทุ่งสวรรค์หน้าใช่เปล่า
ไม่ครบแล้วพี่ฝน
เดี๋ยวก่อน แย่แล้ว
โอ้ส่วนตัวหล่นลงไปกับปุ๊กปิ๊กแล้วอ่ะ
แย่แล้วทำไงดีใครหล่นลงไป
เอา ตอนนี้ปุ๊กปิ๊กกับพี่เอกมาอยู่ด้วยกัน
แย่แล้วเดี๋ยวพี่ฝนจะช่วยทุกคนเองเราจะต้องมีความสามัคคีนะเพื่อน
แล้วเหลือแต่หัวสองหัวจะดึงขึ้นไปยังไงอ่ะ
ดูท่าทางพวกเราจะสามัคคีไม่ไหวแล้วเราลงไปข้างล่างกันดีกว่านะครับทุกคน
งั้นเราก็กระโดดลงมาเลยสิ
เดี๋ยวก่อนใจเย็นตรงนี้อาจจะมีทางที่ทำให้พวกเรากลับคืนมาข้างบนได้นะ
ไม่ได้แล้วตอนนี้มีเพื่อนมาเพิ่มอีกคน
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวพี่ฝนกำลังพยายามอยู่ หล่นแล้ว
ตอนนี้เรามีหัวอยู่ต้อง6หัวแล้วนะพี่ฝน
จริงเหรอ
จริงดิ
ทำไมคุณยีราฟมีเพื่อนมาเพิ่มอ๋อแสดงว่าจะต้องมีเพื่อนเข้ามาเล่นใหม่แน่นอน
คนที่เข้ามาทีหลังก็จะมารวมอยู่กับเราเนี่ยนะ
มารวมร่างกับเราเหรอ
นี่ถ้าเข้ามาสัก50คนไม่มี50หัวเหรอ
เดี๋ยวก่อนมาทางนี้เหมือนกับว่าพวกเราจะเห็นอะไรบางอย่างที่หางตา
คือว่าตรงนั้นนะครับเป็นดินแดนน้ำแข็งครับผม
ดินแดนน้ำแข็งก็เหรอ
ผมมีเพื่อนติดอยู่ที่นั่นหลายคนเลยครับ
มีเพื่อนติดอยู่ที่นั่นด้วยถ้าอย่างนั้นแล้วก็พวกเราจะต้องรีบไป
ไม่ได้แล้วพวกผมหล่นลงมาแล้วครับ
ไม่ใช่เพื่อนหล่นลงมาอย่างเดียวพี่ฝนก็หล่นมาเหมือนกัน
อ้าวแล้วปล่อยพี่เอกอยู่คนเดียวงั้นก็ไปเลยละกัน
เดี๋ยวก่อนทำไงอะ
เราก็เดินไปใหม่อะสิ
เดินไปใหม่โอ้โหนี่พวกเราหล่นลงมาพร้อมกันแล้วก็ต้องเดินไปใหม่อีกงั้นเหรอ
อ๋อเพื่อนรู้สึกว่าเพื่อนจะเพิ่มขึ้นอีกนะเนี่ย
เดี๋ยวก่อนเพื่อนพวกเราจะต้องมีความสามัคคีกันนะเราถึงจะเดินทางได้นะ
ว่าแต่ว่าที่ที่จะไปอ่ะอยู่ตรงไหนล่ะเนี่ย
อันนี้คือที่ไหนอ่ะ
ที่นี่เป็นหมู่บ้านใครก็ไม่รู้
เป็นหมู่บ้านกลางทะเลทรายงั้นเหรอ
พี่ฝน
ว่าไงเหรอ
มันอยู่ตรงกันข้ามเลยนะ
อยู่ตรงกันข้ามกับอ๋อดินแดนน้ำแข็งอะเหรอ
ใช่นะอยู่หลังพีระมิดตรงนู้นน่ะ
เดี๋ยวก่อนนะพวกเราจะต้องช่วยเพื่อนแล้ว
ไปยังไงล่ะคราวนี้
เพื่อนติดบันได
นี่ทุกคน
เดี๋ยวก่อนเพื่อนติดบันไดอยู่ตรงนี้รีบดึงก่อนเร็วเข้า
นายต้องไปทางเดียวกันนะ
เดี๋ยว ใจเย็นๆดูท่าทางที่นี่น่าจะเป็นหมู่บ้านร้างนะเนี่ย
งั้นเราสามคนช่วยกันดึงไปดีกว่า
อ๋อนี่คุณยีราฟเขายืนได้แล้ว
อ้าวยืนได้ตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะ
นี่ไงพอเราสามัคคีกันปุ๊บเขายืนได้แต่ตอนนี้ เกิดอะไรขึ้นนะพวกเรา
พี่เอกคิดว่าเราน่าจะต้องแบบไปคนละทางเพื่อทำให้เขาลุกขึ้นยืนอ่ะ
ช่วยฉันด้วยฉันติดอยู่ในบ้าน
ผมก็ติดอยู่ในบ้านนี่อะไรกันนะครับ
เดี๋ยวก่อนนี่ มาดูทางนี้แล้วเข้ามีคุณยีราฟตัวเล็กตัวเล็กน่ารักจังอ่ะ
มียีราฟตัวเล็กแบบนี้ด้วยเหรอเนี่ย
นี่ไงมียีราฟตัวเล็กแบบนี้น่ารักจังเลย
อ้าวพี่ฝน
ว่าไง
หน้าพี่เอกติดอยู่กับโต๊ะ
เดี๋ยว ก็เอาอย่างนี้พวกเราจะต้องหาทางไปทางอื่นแล้วล่ะ
แล้วเพื่อนก็สามัคคีกันจังเลยไปกันคนละทาง
เดี๋ยวเมื่อกี้เจอคุณยีราฟตัวเล็กเขากำลังจะไปไหนอ่ะ
มีด้วยเหรอ
นี่ไงเขากำลังจะไปไหน เดี๋ยวก่อนหายไปแล้ว
อ้าวทำไมมียีราฟตัวเล็กแบบนี้ด้วยล่ะ
ไม่แน่ใจเหมือนกันนะแต่ดูท่าทางเขาน่าจะไปตรงอื่นแล้วล่ะมั้ง
เมื่อกี้พี่เอกเห็นเพื่อนอยู่คนหนึ่งที่มีใบหน้าไม่เหมือนกับของพวกเรานะ
ดูนู่นสิ
นั่นอะไรอ่ะ
นั่นอะไรไม่รู้เหมือนกัน
นั่นส่วนตัวของยีราฟนี่นะ
แล้วทำไมเขาไม่มีส่วนหัวนะพวกเรา
เราขอเป็นหัวแทนได้ไหมอ่ะ
ขาเขายาวมากเลย
เขาเป็นยีราฟแบบขายาวนะสิ
ยีราฟแบบขายาวงั้นเหรอ
ใช่แล้วตอนเข้ามาครั้งแรกฉันเห็นอยู่คนหนึ่งนะ
ฉันก็อยากจะเป็นคุณยีราฟขายาวเหมือนกันแต่ตอนนี้พวกเราจะต้องมีความสามัคคีเพื่อไปดินแดนน้ำแข็งตรงนั้นให้ได้เหรอ
ฉันว่าวันเนี้ยเราอาจจะขึ้นไปลำบากหน่อยนะ
ทำไมอะพวกปิ๊ก
เพราะว่าเรามา4คนเพื่อนอีก2คนดึงกลับหลัง
เดี๋ยวก่อนตอนนี้เรามีเพื่อนที่อยู่ในยีราฟตัวเดียวกันนี่กี่คนน่ะ
ตอนนี้เรามี6ไง
มี6เลยเหรอ
เหลือ5แล้ว
เดี๋ยวก่อนนะนี่ไงเพื่อนกำลังสามัคคีกันแล้ว
มีใครเข้ามาเพิ่มอีกคนหนึ่งแล้ว
นี่ไงมีเพื่อนสามัคคีนี่เขากำลังมาทางเดียวกันกับพวกเรา
นี่ไงพี่ฝนถ้าเราไปกันคนละทางรู้สึกเขาจะลุกขึ้นยืนได้เลยนะ
จริงเหรอ
นั่นไง
เดี๋ยวก่อนหล่นน้ำ
อ๋อใจเย็นใจเย็นเพื่อนใจเย็น
มีเพื่อนหล่นน้ำมีเพื่อนหล่นน้ำเราจะต้องช่วยกันก่อน
แล้วจะไปได้ไหมเนี่ย
ไปได้ไปได้ต้องทำให้ตัวเราเนี่ยยืนก่อนแล้วถึงจะเดินข้ามสะพานได้ไง
นี่ไงมีคนหนึ่งดึงไปข้างหลังคนหนึ่งดึงไปข้างหน้านะ
ถ้าดึงไปข้างหลังกับดึงไปข้างหน้าพี่ฝนคิดว่าตัวเราน่าจะยืนได้แล้วก็เดินไปได้อย่างถูกทาง
แล้วจะไปยังไงอ่ะ
นี่ไงนี่ไงมาค่อยๆมา
มีใครดึงไปเนี่ย
มาได้ มาได้มาได้พี่ฝนกำลังพามา
หัวพี่เอกติดอยู่
ติดตรงไหนอ่ะ
ตรงนี้ไง
เดี๋ยวก่อนวันนี้เราจะได้ไปไหมโอ้โหหล่นหมดเลย
เอาโอ้ ถ้าทางจะไม่รอดนะเนี่ย
ต้องใช้ความสามัคคีขนาดไหนเนี่ยพวกเราถึงจะไปได้
<laughs>
งั้นเอาอย่างนี้ตอนนี้ดูเหมือนว่าจะมีปาฏิหาริย์อะไรบางอย่าง
พี่ฝนอยู่ไหนอ่ะ
อยู่นี่ <laughs> อยู่นี่
อ้าว แล้วทำไมเราหลุดออกมาจากของคนอื่นนะ
ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ดูท่าทางตอนนี้เราเป็นอิสระมากเลย
เอาถ้าเป็นแบบนี้เราก็ไปได้แล้วดิ
ใช่เราไปได้อย่างสบาย
อยู่ดีๆจากยีราฟกลายเป็นสลามเฉยเลย
เดี๋ยวปุ๊กปิ๊กนายอยู่ไหน
ฉันยังอยู่กับเพื่อนๆเหมือนเดิมอ่ะ
ยังอยู่กับเพื่อนๆงั้นเหรอ
ใช่แล้ว
งั้นเดี๋ยวนายตามมาก็แล้วกัน ในส่วนหัวของยีราฟคนนี้เขาไม่มีพี่ฝนคิดว่าเราอาจจะเป็นส่วนหัวให้กับเขาได้หรือเปล่า
อยากจะขึ้นไปเป็นเหมือนกันแต่น่าจะต้องเป็น game pass นะพี่ฝนนะ
จริงเหรอ
จริงๆ
งั้นเอาอย่างนี้เดี๋ยวเราเดินทางไปดินแดนน้ำแข็งพวกเป๊กนายอยู่ไหนอ่ะ
นี่ไงดึงกันไปดึงกันมาเนี่ยไปไหนไม่ได้
งั้นตามฉันมาเร็วเข้า
<laughs> นี่ขนาดมีแค่2 คนแล้วนะ
<laughs> เดี๋ยวก่อนมาทางนี้เร็ว
เพื่อนก็จะไปไหนเนี่ย
เพื่อนก็จะไปนั่นไงไปดินแดนอื่นนะแต่ว่าฉันนะตอนนี้นะจุดมุ่งหมายปลายทางของฉันคือดินแดนแห่งน้ำแข็ง
เดี๋ยวเพจจะนำทางให้เองทุกคน
นั่นไงเพียงนำทางไปแล้ว
นี่ใส่หมวกปาร์ตี้แล้วมีแสงเรืองเรืองอยู่ข้างบนด้วยนะ
จริงเหรอมีแสงสว่างเหรอ
ใช่แล้วมีแสงเนี่ยตามมาเลย
นี่คือทะเล
โอ้โหไปง่ายกว่าเดิมเยอะ
นี่ไงดินแดนแห่งน้ำแข็งมาแล้วพวกเราโอ้กระโดดง่ายเลย
ระวังหล่นพี่ฝน
ฮึบมาแล้ว
มาดูเลยนี่สิ
อะเดเหมือนมองเห็นอะไรบางอย่างเลย
นี่ไงมียีราฟที่อยู่ในน้ำแข็งด้วย
แล้วพวกเป็กอยู่ไหนอ่ะ
ท่าทางจะยังมาไม่ถึงนะ
งั้นเดี๋ยวเราไปดูข้างหน้าก่อนก็แล้วกันโอ้จริงด้วยเหมือนที่เพื่อนบอกอ่ะมีคุณยีราฟที่ติดน้ำแข็งอยู่ที่นี่นะ
โอ้โหมี3 คนเลย
เดี๋ยวก่อนนะนี่คืออะไรนะพวกเรา
อันนี้เขาเป็นประตูอะไรก็ไม่รู้
ประตูทางออก
เป็นประตูทางออกเหรอ
ฮะ ไปไหนอ่ะ
อ้าวพี่เอกหายไปแล้ว
พี่เอกไปไหนอ่ะ เดี๋ยวก่อนเมื่อกี้ใครเป็นคนพิมพ์บอกว่าประตูทางออก แย่แล้วทุกคนหายไป อยู่ไหนกันหมดเหรอ <laughs> ที่นี่มีอะไรบางอย่างแปลกๆชะมัดภูเขาน้ำแข็งที่ขึ้นไปไม่ได้ ตรงนี้มีคุณยีราฟที่ติดกับน้ำแข็งอยู่ คุณยีราฟ คุณยีราฟ คือว่าคุณยีราฟเดี๋ยวพวกเรามาช่วยกันแล้วกันนะคะ
อยู่ทางนี้พี่ฝน
อ๋อได้ยินเสียงแล้ว
แล้วพี่เอกกลับมาได้ไงเนี่ย
พี่เอกเดี๋ยวพวกเราจะต้องมาช่วยคุณยีราฟที่ติดอยู่ในน้ำแข็งด้วยนะ
ก็อยากจะไปช่วยอยู่หรอกนะ
แล้วตอนนี้อยู่ไหนแล้วนะ
กลับมารวมอยู่กับปุ๊กปิ๊กแล้วก็เพื่อนๆใช่แล้ว
กลับมารวมร่างแล้วเหรอ อยู่ตรงไหนนะหาไม่เจอทะเลทรายกว้างใหญ่
อยู่ตรงแถวแถวบ่อน้ำอ่ะ
อยู่ตรงบ่อน้ำเหรอ
ใช่แล้วบ่อน้ำที่มีประตู
นี่พี่ฝนนี่ใส่หมวกฟรุ้งฟริ้งมีดวงดาวมาเนี่ยมองเห็นยังอ่ะ
ไปไหนไม่ได้เลยตอนนี้เพื่อนเยอะมาก
เดี๋ยวโอ้โหโอ้เพื่อนเยอะจริงๆด้วยนี่พี่ฝนมาแล้ว
นี่ไงพยายามจะไปแต่ไปกันคนละทางเลยอ่ะ
ไปไม่ได้งั้นเหรอ
ใช่แล้วต้อง7 คนนะเนี่ย
ไม่เป็นไรพวกเราเดี๋ยวพาไปทีหลังก็แล้วกันแต่ดูท่าทางเพื่อนเขาน่าจะตื่นเต้นมากๆเลยนะ
ใช่แล้วเพื่อนที่เข้ามาใหม่คนหนึ่งจะไปภูเขาคนหนึ่งจะไปหมู่บ้านคนหนึ่งจะไปบ่อน้ำ
คนหนึ่งจะไปหมู่บ้านคนหนึ่งจะไปภูเขาและที่สำคัญนะตอนนี้พี่ฝนแยกร่างออกมาได้ไง
แล้วทำไมพี่ฝนแยกอยู่คนเดียวอ่ะ
แปลกๆชะมัดเลยนะเนี่ย
ดีจังเลยนะอยากแยกออกไปมั่งอ่ะ
แล้วนั่นจะไปไหนกันนะ
ก็ตามพี่ฝนไงทุกคนคงตกใจนะทำไมพี่ฝนแยกออกมาได้คนเดียว
ฉันอยากรู้จังเลยว่าทำไมเธอถึงแยกออกไปคนเดียวได้นะ
เธอน่ะบอกมานะว่าทำยังไงถึงแยกออกไปได้
ฉันก็ไม่มั่นใจเหมือนกันว่าทำไมฉันถึงแยกออกมาได้ดูท่าทางแล้วฉันน่าจะตกน้ำลงไปบ่อย
อ๋อตกน้ำลงไปบ่อยนี่เอง
เดี๋ยวก่อนนะตรงนี้ยังไม่ได้สำรวจเดี๋ยวขอลงไปดูในแม่น้ำอันนี้ก่อนก็แล้วกันนะ
ในบ่อน้ำฉันลงไปมาแล้ว
นายเจออะไรหรือเปล่า
ก็เจอน้ำ
เดี๋ยวก่อนนายลงมาแค่แป๊บเดียวฉันจำได้
ฉันลงไปต้องนานเพราะว่าเพื่อนไม่ขึ้นน่ะ
นี่ไงนี่ ในนี้ ว่างเปล่า
ใช่แล้วมีแต่น้ำปลายังไม่มีเลย
ไม่มีปลาด้วยแฮะ จระเข้ก็ไม่มีนะเนี่ย
ไม่มีน้ำเปล่าๆเลย
น้ำเปล่าๆแสดงว่าดินแดนแห่งนี้จะต้องเป็นดินแดนของยีราฟโดยเฉพาะแน่นอน
ไม่รู้จะทำยังไงดีนะพี่ฝนนะ
ใช่อยู่ไหนน่ะ
ไปไม่ได้เลยเนี่ย
ไปไม่ได้เลยเหรอ
เข้าไปกันคนละทางเลย
<laughs> เดี๋ยวไปหาเดี๋ยวไปหา
โอ้ดูดิ
คนไหนพี่เอกน่ะ
นี่ไงกระโดดอยู่นี่
คนนี้เหรอ
ไม่ใช่นี่กระโดดอยู่ฝั่งนี้
ฝั่งไหนนะหาไม่เจอ
นี่ฝั่งนี้
ฝั่งนี้ฝั่งไหนนั่นจะไปไหน
เพื่อนจะขึ้นข้างบน
เพื่อนจะขึ้นไปข้างบนภูเขาเหรอ
ใช่แค่คนเดียวแต่ดึงทุกคนได้เฉยเลย
โอ้สุดยอดไปเลยนะงั้นเอาอย่างนี้ดีกว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ชื่นชอบคลิปนี้ของพวกเราแล้วล่ะก็
อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์
เดี๋ยวก่อนนี่ใคร
คือผมผ่านทางมา Hello
<laughs> อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งกรุ้งกริ้งกรุ้งกริ้งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะจ๊ะ
วันนี้พวกเราทุกคนต้องขอตัวลาไปก่อน
รักทุกคนนะจ๊ะบุยบุย
บุยบุย